เฮ้ย parn กูไม่เข้าใจเรื่องนี้ว่ะ เรื่องอะไรวะ เนี่ย domain name system อ๋อ domain name นี่ มันเป็นงี้ไอ้ domain name อะนะ มันจะเป็นเหมือนการตั้งชื่อสมุดโทรศัพท์อะ เข้าใจว่าแบบว่าประมาณเราจะโทรหาใครเงี้ย ก็ต้องแบบว่ามีชื่อย่อๆมันแบบว่ามี100คนเงี้ย จะไปกดเบอร์ทุกคนเงี้ยโหงงตายห่าเหมือนคอมไง คอมมันก็แบบมีรหัสของมันพอติดต่อเงี้ย ก็ต้องแบบว่า มีชื่อแบบสั้นๆเงี้ย พอเขาจะติดต่อคอมหลายๆเครื่องติดต่อ เฮ้ยมีเครื่องแบบเป็นตัวนี่อยู่ ประมาณแบบ เป็นตัวเนี้ย ตัว host อะไรเนี่ย ในฐานข้อมูลนะ แจ้งของระบบ DNS เนี่ย มันจะแบ่งออกเป็น3ระบบนะ แบ่งออกมาเป็น อันแรกเลยเป็น name resolver เนี่ย โดยเครื่อง client อะไรของมันก็ไม่รู้นะ อ่านไม่ค่อยออกหรอก ที่ต้องการทราบหมายเลข IP เงี้ย เขาจะเรียกเป็นแบบ resolver เนี่ย ซึ่งเป็นซอฟต์แวร์ที่ทำหน้าที่เป็นแบบ เป็นตัว resolver เองเลย แบบว่าจะสร้างเกี่ยวกับแอปพลิเคชันหรือเป็นอะไรวะเนี่ย อะไรวะ library อะไรเนี่ย ที่อยู่ใน client ของมันนะ ส่วนอันที่สองนะ domain name stack นะ ก็เป็นฐานข้อมูล DNS มันจะเป็นโครงสร้างแบบต้นไม้อะแบบ tree อะหรือเป็นลำดับขั้นและแต่ละ node หรือโดเมนอะมันจะสามารถแบ่งเป็นย่อยๆอะเป็น subdomain ของมันอะซึ่งจะมีจุดนะเป็นการแบ่งแยกของมันและอันสุดท้ายนะ name server นะ เป็นคอมพิวเตอร์ที่รันโปรแกรมจัดฐานข้อมูลของส่วน DNS โดย name server เนี่ย จะตอบการร้องขอทันทีเลย โดยการหาข้อมูลตนเอง หรือส่งการร้องขอไปยัง name server มึงเข้าใจปะเนี่ย เออช่างมึงเนี่ย ซึ่งถ้าแบบว่า name server เนี่ย มีข้อมูลส่วนโดเมนแสดงว่าเซิร์ฟเวอร์นั้นเป็นเจ้าของโดเมน เรียกว่าอันเนี้ยเป็นภาษาอังกฤษ ขอดูก่อนนะ เนี่ย
Authoritative.
Authoritative แต่ถ้าไม่มีนะ ก็จะเป็นแบบว่าเหมือนคำพูดธรรมดาพวก non acknowledgement นั่นแหละ เติม non เข้ามา เข้าใจปะอ๋อ ใช้ได้ใช้ได้ เข้าใจเข้าใจอยู่